ไม่ทำอะไรลงไปเนี่ย ไป เด็กคนนั้นก็ยังไม่ลุกมานะ หวาดระแวง ก้าวเดิน จะทำอะไรอ่ะ คือตอนแรกวางผ่าน วางผ่าน <laughs> วางแผนไว้ ปึ๊บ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  อ่ะ เราจะทำสิ่งนี้ เล่นไปเล่นมาก็รู้สึก ก็มันอยู่เหมือนกัน ถึงแม้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเล่นว้าว มีคน อันนี้ตกใจกว่าตอนแรกอีกแม่งเอ้ย แล้วว่าภาษาญี่ปุ่นทำไมดอสู ฮะ <coughs> ไอพวกสารเลวในบริษัทควรไปตายซะ พวกฉันตัด พวกมันตัดฉันออก แล้วที่ฉันทำเพื่อพวกมันค่าขนาดนั้น แต่ถ้าจะต้องเป็นแบบนี้ก็ให้มันเป็นไปเลย ฉันก็จะได้สนุกของฉัน ตอนที่โลกนี้กลายเป็นนรก ฉันขังพวกหมูสกปรกไว้ในคอกเหล็กแล้ว แล้วก็ติดระเบิด ซี โฟร์ ไว้ด้วย และแค่ จุดระเบิดซะ จากนั้นก็ไซโยนาระนะ ไอ้พวกโง่ แต่ถ้ามันจบเร็วเกินไปมันก็จะไม่สนุก บางทีฉันน่าจะทำให้เจ้าคนที่พากย์ไม่หยุดนั้น กลัวจะร้องลั่นดูสักที อาจจะให้ของขวัญเล็กๆ แล้วบอกว่า ถ้ากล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 ้า ถ้ากล้ากล้า ถ้ากล้าฆ่าคนข้างๆ แล้วฉันจะไว้ชีวิตคนอื่นๆ อยากรู้จังว่าหมอนั่นจะทำยังไง แกพูดเรื่องความยุติธรรมกับศักดิ์ศรีแต่กี่ครั้งแล้วที่แกขัดขืนฉัน ซึ่งเป็นนายของแก ได้ แก เป็นตำรวจที่ดี ดีมาก จนสมควรตาย สนุกชะมัด ถ้ามีเพลงด้วยก็ดีสิ อ่ะระเบิดอยู่ที่นี่เนี่ยวะ โอ๊ย ถ้าลองมาดูนะนาจะพูดอะไรกับเราไหม นะ นาดูไม่ดีเลย Are you alright?
คือหนูปวดท้องเมนเฉยๆ คนที่หลงเก่งที่สุด ในประเทศ Thai ก็คือ ตัวเอง อ่าฝั่งตะวันออกมันจะแน่นสักแค่ไหน <coughs> เสียงหลงนิดหน่อย <laughs> ใน หลงทางยังหาเจอ หลงเธอแล้วจะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ว่า อะไร มันเป็นอะไรของครู อ้าว เอ้าเจ๊คนนั้นนี่หว่า ยังยังอีก เจ๊เสียงเข้มจัง เรื่องแค่นี้เองทำไมต้องขึ้นเสียงใส่ ยังอีกเหรอ เอาดี เหมือนหลังเข้านะเหมือนหลังจะเข้า ยังอีกเหรอ โอ้ยยังไรด้วย ลกลกลก นี่เรามาทำอะไรนะอ๋อย หลอนไปหมดแล้วร้อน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  ไม่ถึงคนเล่น เนี่ยเจ๊ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วเธอทักหลายรอบมากว่าเดี๋ยวเจ๊จะลุกเดี๋ยวเจ๊จะลุก แล้วพอเลิกทักปุ๊บเจ๊แม่งโดดมาใส่หน้าตู้มฐานะที่เราเป็นเด็กใหม่เราต้อง อ้า อ้า อย่าอย่าอย่าไปไหนแล้วอ่ะ ลิกเกอร์ อย่าหลอลิกเกอร์ที่เขาว่ากันไปไหนแล้วโอ๊ยผมไม่ทัน ปัด ไม่หลอนหลอนหลอน อะไรแล้วหรอ มีอะไรหรือเปล่า โอ้แล้วมันดักรอหน้าห้องก็ไม่บอกพ่อหนุ่ม ตอนแรกเดินมานี่คือแบบยืนโม้อยู่ตรงนี้นานมากนะ ไม่มีซอมบี้ไม่มีเสียงเท้ามาสักตัว จนกระทั่งว่ะจนกระทั่งเราจะ ไปขโมยอันนั้นของลุง คาถา ว้า อ่ะไหนอ่ะ อ่ะ ลุกขึ้นมาเหรอโอ้ยหนูจะตายแล้ว ปล่อยหนูไปเถอะ ยังอีก หลังเข้าปะเนี่ย ดูคอช้ำคอดำไปหมดแล้วเนี่ยเลือดอาบเออ โหตาย ตายแม่งเอ้ยเราไม่ได้ save เห็นฉันนะ เน่ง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  เน่งเน่งเน่ง เอกสารไหมครับ ตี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  ตีตีอยู่นะ ก็สิบห้าเจ็ดปะล่ะ แปดเก้า ปึ๊บ ไม่ใช่หรอ ก็หนูหนูก็ทำตามที่พี่บอกเป๊ะๆเลยนะ
A few moments later.
ขวาสิบห้าซ้ายเจ็ด ขวาสิบห้าซ้ายเจ็ด
One hour later.
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้า
Two very boring minutes later.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ไม่ใช่หรอ หรือมันจะเป็นหกเจ็ด ไป ช่วยด้วย please help ขอเงียบที่ดังที่สุด สับสนซ้ายขวา
One eternity later.
สำหรับใครที่ชอบอะไรแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ งั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะคะ เมียวเมียวเมียวบ๊ายบาย